คำอนุโมทนาของท้าวสักกะเนี่ยก็ชื่อว่าเป็นคำที่ มีคติที่ลึกซึ้งเห็นไหม มีเนื้อหาอรรถะที่ลึกซึ้ง ย้ำอีกครั้งในว่า เมื่อพระองค์ทรงให้สิ่งที่ให้ได้ยาก พระองค์นี้กระทำสิ่งที่กระทำได้ยาก คนที่เป็นอาสัตบุรุษก็ทำตามได้ยาก ธรรมะของสัตบุรุษ นำไปได้ยากคืออสัตบุรุษปฏิบัติตามยากนั่นเองเพราะฉะนั้นคติของสัตบุรุษและอสัตบุรุษ ถ้าจากโลกนี้ไปแล้วจึงต่างกัน ตอนที่อยู่ในโลกนี้ก็ยังเดินคละเคล้ากันไปเดินสลับหน้าสลับหลังกันไปเหมือนจะอยู่ด้วยกัน แต่จากโลกนี้ไปแล้วอสัตบุรุษย่อมไปตกนรก สัตบุรุษย่อมไปสวรรค์ อธิบายว่าบทว่าทุตถังก็คือให้ได้ยาก นะที่พระโพธิสัตว์ให้ไม่ว่าจะให้บุตรให้ภริยา เพราะฉะนั้นท่านนี้ได้ให้ในสิ่งที่ให้ได้ยากมีภริยาเป็นต้น กระทำในสิ่งที่กระทำได้ยากนั้นพระสาวกพระปัจเจกพุทธเจ้าและพระโพธิสัตว์เหล่าอื่น กระทำตามไม่ได้ คือหมายถึงว่าคนทั่วๆไปธรรมดาเช่นว่าสาวกโพธิสัตว์ปัจเจกโพธิสัตว์ โพธิสัตว์ที่ปรารถนาเพื่อจะเป็นสาวกหรือผู้ที่ปรารถนาเพื่อจะเป็นพระปัจเจกพุทธเจ้ากระทำตามไม่ได้จะป่วยกล่าวไปยายถึงอาสัตบุรุษผู้มีความตระหนี่เล่าเนี่ยนะขนาดคนดีๆระดับนั้นยังทำตามไม่ได้ สาวกทั่วไปทำตามไม่ได้ แม้กระทั่งว่าอะไรนะ ผู้ที่ปฏิบัติเพื่อความเป็นพระโสดาบันเป็นต้นทำไม่ได้แต่ผู้ที่ปรารถนาเพื่อความเป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้ากระทำได้เพราะฉะนั้นธรรมของสัตบุรุษคือพระโพธิสัตว์เพื่อผู้ที่ปรารถนาเพื่อเป็นพระพุทธเจ้า เป็นคุณธรรมที่ทำได้ยากเป็นข้อปฏิบัติของคนดีที่บุคคลอื่นทำตามได้ยาก ท้าวสักกะสรรเสริญอนุโมทนาพระมหาบุรุษอย่างนี้แล้ว เมื่อจะทรงมอบพระนางมัทรีเทวีคืนให้ก็ตรัสว่า ข้าพเจ้าขอถวายพระนางมัทรีอัครมเหสีผู้มีพระวรกายงามพร้อมแก่พระองค์ พระองค์เท่านั้นคู่ควรแก่พระนางมัทรีและพระนางมัทรีก็คู่ควรแก่พระองค์ผู้เป็นพระสวามี แล้วก็มอบพระนางมัทรีให้เสด็จประทับบนอากาศรุ่งโรจน์ไปด้วยอัตภาพอันเป็นทิพย์ดุจดวงอาทิตย์อ่อนๆประทับอยู่บนอากาศแสดงพระองค์ให้ ปรากฏตามเป็นจริง ว่าข้าแต่พระราชฤาษีข้าพเจ้าคือท้าวสักกะจอมเทพมายังสำนักของพระองค์ ขอพระองค์จงทรงเลือกพรข้าพระองค์จะถวายพรแปดประการแก่พระองค์ พระโพธิสัตว์ก็ขอพรแปดประการดังต่อไปนี้ หนึ่ง ข้าแต่จอมเทพ ขอพระบิดาทรงแต่งตั้งข้าพระองค์ให้ดำรงอยู่ในราชสมบัติ คือเนื่องจากว่าชาติของพระองค์เนี่ยนะมีอัธยาศัยในการให้ทาน พระองค์จึงน้อมไปเพื่อที่จะให้ทาน เมื่อพระองค์มาอยู่ในป่าก็ยากที่จะได้ให้ทาน เพราะฉะนั้นขอให้ได้กลับไปอยู่ในราชสมบัติ จะได้ให้ทานได้ตามเดิม ข้อสองขอให้ข้าพระองค์ได้ปลดปล่อยนักโทษที่ต้องถึงประหารชีวิตให้พ้นจากการประหาร ข้อสามขอให้ข้าพระองค์เป็นที่พึ่งของสรรพสัตว์ทั้งหลายอันนั้นก็คืออยากจะช่วยอยากจะสงเคราะห์อยากจะเกื้อกูลอยากจะนำประโยชน์ไปให้แก่สรรพสัตว์ทั้งปวง ข้อสี่ขอให้ข้าพระองค์อย่าได้ล่วงเกินภริยาของผู้อื่นอย่าได้รู้อำนาจของสัตว์ทั้งหลายเลยนะคือหมายความว่าถ้าเห็นภริยาของผู้อื่นที่งดงามเป็นต้นขออย่าได้ล่วงเกินภริยาของผู้อื่นเลย ข้อห้าขอให้โอรสของข้าพระองค์มีอายุยืนนานนะขอให้พระกันหาชาลีอายุยืนนานข้อหก ขอให้ไทยธรรมมีข้าวและน้ำเป็นต้นเนี่ยมีมาก ข้อเจ็ดขอให้ข้าพระองค์มีใจผ่องใส บริจาคทานเหล่านั้นไม่รู้จักหมดจากสิ้น ที่จริงก็มีท่านในชาดกท่านบอกว่า เมื่อให้ทานแล้วก็ขอให้ใจผ่องใสไม่ใช่ขุ่นมัว นะถ้าอธิบายเพิ่มเติมก็คือตอนที่พระองค์ให้กันหาชาลีไปในใจเป็นไง ตอนให้เสร็จเนี่ยผ่องใสจริงแต่หลังจากนั้นเนี่ยนะใจไม่ผ่องใสเพราะเพราะอะไรเพราะยังมีอาลัยอาวรณ์ในในโลกรักเพราะเขาโบยเขาเคี่ยนเขาตี จิตเนี่ยคิดน้อมไปเพื่อจะฆ่าชูชกด้วยซ้ำไปเพราะว่าแหมไม่เห็นใจเราเลยไม่สงสารเราบ้างเลยไม่สงสารเด็กเลยทำไมใจดำขนาดนั้นเป็นต้นอันนั้นท่านก็เสียใจว่าท่านไม่น่าจะต้องมาเศร้าหมองแบบนี้เลยเพราะฉะนั้นการทำบุญทำกุศลทุกครั้งขออย่าได้เศร้าหมองในภายหลังขออย่าได้ลำบากใจในภายหลังพันบุญที่ทำไปแล้วก็ขอให้เป็นบุญที่ทำไปดีแล้วเนี่ยนะ บางคนเนี่ยพอปลูกพืชคือบุญสำเร็จแล้วก็ไปคุยเอาเมล็ดพืชคือบุญเนี่ยคืนหมดอันนี้ท่านนี้ก็เสียหายนะ ข้อสุดท้ายขอให้ข้าทานที่ข้าพระองค์บริจาคอย่างนี้สิ้นชีวิตแล้วขอให้ไปสู่เทวโลก กลับจากเทวโลกมาเกิดในมนุษยโลกนี้ขอให้ได้บรรลุ พระสัพพัญญุตญาณ ก็คือตายจากนี้ขอให้ไปเกิดในดุสิตจนสิ้นอายุขัยจุติจากดุสิตก็มาเป็นพระพุทธเจ้า ท้าวสักกะก็ตรัสว่าในไม่ช้าพระเจ้ากรุงสัญชัยมหาราชบิดาจักเสด็จมาณที่นี้รับเอาพระองค์ไปดำรงในราชสมบัติอันหนึ่งความปรารถนาทั้งหมดของพระองค์จักถึงที่สุดพระองค์อย่าปริวิตกคืออย่าลำบากใจไปเลยขอพระองค์อย่าได้ประมาทเนี่ยนะก็หมายความว่าขอให้รักษาคุณงามความดีเหล่านี้ต่อไปอย่าได้เปิดโอกาสให้บาปและอกุศลทั้งหลาย ครั้นประทานโอวาทแล้วก็เสด็จกลับเทวโลกทันที พระโพธิสัตว์และพระนางมัทรีก็เบิกบานบันเทิงใจประทับอยู่อาสมที่ท้าวสักกะประทานให้ ฝ่ายชูชกล่ะ เมื่อชูชกพาสองกุมารไปทวยเทพก็ทำการอารักขาทุกๆวัน นะทุกๆวันจะมีเทพพธิดา นะกับเทพบุตรเนี่ยแปลงเพศมาดูแลสองกุมาร ชูชกนั้นเทวดาดลใจคิดว่าจะไปกลิงครัฐ แต่ก็ ไปถึงกรุงเชตุดรโดยครึ่งเดือนเนี่ยนะก็ลำบากอยู่ครึ่งเดือน พระราชากำลังประทับนั่งณที่วินิจฉัยทอดพระเนตรเห็นสองกุมารกับพราหมณ์ที่พระลานหลวงจำได้ก็รับสั่งให้เรียกสองกุมารกับพราหมณ์มา มาแล้วก็ฟังเรื่องราว พระองค์ก็พระราชทานทรัพย์ตามจำนวนที่พระโพธิสัตว์ตีราคาเอาไว้ไถ่สองกุมาร ให้สองกุมารเนี่ยสงสนานเสวยพระกยาหารตกแต่งด้วยเครื่องสัพพะอลังการคือตอนแรกเนี่ยพอเห็นหลานก็บอกหลานมานี่สิเนี่ยนะมานั่งบนตักปู่บอกไม่ได้ตอนนี้ข้าพระองค์เป็นทาสอยู่ นะก็เลยให้ปู่ตีราคาพอตีราคาเสร็จก็อาบน้ำแต่งตัวก็มานั่งอยู่ในบนตักของปู่บนตักหญ้า ประดับประดาตกแต่งเรียบร้อยแล้วพระราชาก็ให้พระชาลีประทับนั่งบนพระเพลาพระนางผุสดีผู้เป็นย่าก็ให้ พระแก้วชินากันหาชินาประทับนั่งบนพระเพลาสดับถึงเรื่องราวของพระโพธิสัตว์และพระนางมัทรีราชบุตรีนะเรียกว่าคนที่อยู่ในเหตุการณ์มาเล่าให้ฟังเลยนะ ทั้งปู่ทั้งย่าก็สลดใจมากนะสังเวชใจว่าเรานี่ได้ทำลายความดีงามเสียใจมากเลยว่าเราเนี่ยได้พระราชอะไรนะได้ขับไล่คนมีคุณธรรมออกจากบ้านจากเมืองก็เลยจัดกองทัพใหญ่สิบสองอัคโคพินีเนี่ยนะ ก็คือ เรียกว่ารวมกองทัพใหญ่มากเลยมุ่ง พระพักไปยังภูเขาวงกตพร้อมด้วยพระนางผุสดีเทวีและสองกุมารอันนั้นเรียกว่ามีสองกุมารเป็นคนพาไป เสด็จไปถึงโดยลำดับก็เข้าไปหาพระโอรสและพระสุนิสาคือสะใภ้ พระเวสสันดรทอดพระเนตรเห็นปิยบุตรไม่สามารถจะอดกลั้นความโศกก็สลบล้มลงณบรรณศาลานั่นเองพระนางมัทรีพระชนกชนนีอำมาตย์ เรียกว่าสหชาติก็สลบลงไปหมดเลยนะเป็นลมกันหมดเลย บรรดาผู้เห็นกรุณานั้นก็ไม่สามารถจะดำรงอยู่โดยความเป็นของของตนได้ตลอดอาสมบทก็เหมือนป่าสาละที่ถูกลมยุคันตวาดโหมกระหน่ำฉะนั้นสรุปว่าเป็นลมกันหมดเลยทั้งคนไปทั้งคนชมทั้งผู้อะไรก็เป็นลมกันหมด ท้าวสักกะเทวราชเพื่อจะให้ กษัตริย์และอมาตย์ฟื้นจากสลบก็บันดาลให้ฝนโบกขรพัดตกลงมา ผู้ประสงค์จะให้เปียกก็เปียกหลุดฝนตกลงในใบบัวก็กลับกลายเป็นน้ำไหลไปทั้งหมดก็ฟื้นขึ้นมาแม้ในครั้งนั้นความอัศจรรย์มีแผ่นดินไหวเป็นต้นก็มีแล้ว อีกครั้งหนึ่งที่พระองค์ตรัสว่าพระชนกชนนีเข้าไปหา นะเสด็จเข้ามาในพร้อมกันในป่าใหญ่ทรงกันแสงสะอึกสะอื้นน่าสงสารตรัสถามถึงสุขถึงทุกข์แก่กันและกันอยู่ เราได้เข้าไปเฝ้าพระชนกชนนีทั้งสองผู้เป็นที่เคารพด้วยหิริและโอตตัปปะแม้ในการนั้นแผ่นดินเขาสิเนรุราชก็หวั่นไหว คำว่าหิโรตเปนะครุณาอุพินังเราได้เข้าไปเฝ้าพระชนกชนนีผู้เป็นที่เคารพด้วยหิริและโอตตัปปะ เราไม่ได้มีจิตคิดโกรธเคืองว่าคนเหล่านี้ขับไล่เรา ผู้เชื่อฟังคำของชาวสีพีผู้ไม่ประทุษร้าย นะก็คือ พ่อเนี่ยไม่น่าจะไปเชื่อชาวบ้านชาวเมืองขับไล่เรามาเลยอย่างเงี้ยไม่มีใจคิดแบบนั้นเลย ตั้งอยู่ในกุศลธรรมอย่างเดียวเข้าไปเฝ้าพระชนกชนนีด้วยหิริและโอตตัปปะละอายใจต่อตัวเองเคารพบิดามารดาอย่างแรงกล้าเกิดความเคารพขึ้นในธรรมในพระชนกชนนี มหาปฐพีก็หวั่นไหวในครั้งนั้นอันนี้เป็นแผ่นดินไหวครั้งที่เจ็ดใช่ไหม ครั้งนั้นพระเจ้ากรุงสัญชัยมหาราชทรงให้พระโพธิสัตว์ยกโทษให้แล้วก็มอบราชสมบัติให้ครอบครอง ในขณะนั้นนั่นเองพระองค์ก็ทรงให้พระโพธิสัตว์ปลงเกศาเรียกว่าโก ตัดผมอ่ะนะโกนหนวดเป็นต้นให้สงสนานอภิเษกพระโพธิสัตว์ผู้ตกแต่งด้วยสัพพะอลังการงดงามดังเทวราชเอาไว้ในราชสมบัติพร้อมกับพระนางมัตสีเทวี ทันใดนั้นเองพระองค์ก็ลุกขึ้นพร้อมด้วยเสนาสี่เหล่านะมีประมาณสิบสองอโคพินีพร้อม แวดล้อมด้วยพระโอรสรับสั่งให้ตกแต่งหนทางหกสิบโยชน์ตั้งแต่เขาวงกฏถึงกรุงเชตุดรเสด็จเข้าไปสู่พระนครโดยสวัสดีนะใช้เวลาเดินทางสองเดือน ก็คือเดินทางวันละสิบหกกิโลเมตรไปเรื่อยๆเนี่ยนะสองเดือนก็ถึงเมือง มหาชนได้เสวยปีติโสมนัสเป็นอันมากต่างก็ยกผืนผ้าเป็นต้นโบกไปมาเที่ยวประโคมนันทเพรีเรียกว่ากลองแห่งความยินดีกลองแห่งความบันเทิงก็ตีไปทั่วพระนคร สัตว์ทั้งปวงโดยที่สุดแมวที่อยู่ในเครื่องผูกมัดก็ได้พ้นจากเครื่องผูกมัดสุนัขถูกล่ามโซ่ก็หลุดหมดตรงนั้น พระโพธิสัตว์น่ะนะในเย็นวันนั้นก็เข้าไปสู่พระนครนั่นเองตอนใกล้รุ่งคิดว่าพรุ่งนี้ตอนสว่างยาจกทั้งหลายได้ข่าวว่าเรากลับมา เราจะให้อะไรเป็นทานแก่ยาจกเหล่านั้นเนาะคนที่ให้เนี่ยคิดแต่จะให้อะนะเพราะฉะนั้นว่าเอ๊ะเนี่ยพรุ่งนี้เช้าเขาต้องมาขอเอ๊ะเราจะให้อะไรดีเพราะไปอยู่มาตั้งนานเนี่ยนะจนมาแล้ว เรียกว่าจนไปหมดแล้วว่างั้น อาสนะของท้าวสักกะก็แสดงอาการเร่าร้อนท้าวเธอรำพึงอยู่ทราบเหตุนั้นแล้วทันใดนั่นเองทรงบันดาลให้สิ่งของที่มีอยู่เป็นต้น ไม่ว่าจะเป็นในตอนต้นตอนหลังเนี่ยในพระราชนิเวศก็เต็มประมาณเอวประทานให้ฝนตกเนี่ยดุจก้อนเมฆก็คือให้ฝนรัตนะเจ็ดประการตกทั่วพระนครสูงปานเข่า เนี่ยนะเรียกว่าคนที่ทำบุญเนี่ยนะคนที่มีบุญมีกุศลเจริญบุญเจริญกุศลเช่นกับพระเวสสันดรเนี่ยนะฝนรัตนะก็ตกลงมาแต่คนบาปทั้งหลายฝนระเบิดฝนหอกฝนดาบก็ตกลงมาแต่กระจัดกระจายไปหมดเนี่ยนะ ต่างกันอย่างนี้แหละ ที่พระองค์เล่าว่าอีกครั้งหนึ่งเรากับบรรดาพระญาติของเราออกจากป่าใหญ่เข้าไปสู่กรุงเชตุดรอันน่ารื่นรม แก้วเจ็ดประการก็ตกลงมาแล้วมหาเมฆก็ยังฝนให้ตกแม้ในการนั้นปฐพีเขาสิเนรุราชก็หวั่นไหวแม้แผ่นดินไม่มีจิตใจไม่รู้สุขและทุกข์ก็หวั่นไหวถึงเจ็ดครั้งเพราะกำลังแห่งทานของเราชนี้แล นะพระองค์นี้ บริจาคทานเนี่ยถึงกับแผ่นดินไหวเลยนะ ที่พระโพธิสัตว์คิดว่า ทรัพย์ที่มีอยู่ในวัตถุที่มีอยู่ก่อนและก็มีทีหลังในตระกูลจงเป็นของตระกูลนั้นพระองค์ก็พระราชทานนำส่วนที่เหลือมาใส่ไว้ในท้องพระคลังรวมกับทรัพย์ในวัตถุที่มีอยู่ในพระราชนิเวศของพระองค์และพระองค์ก็บริจาคมหาทาน บทว่า สัตตคตุงปกรรมปะทะความว่าแผ่นดินคือมหาปฐพีเนี่ยไหวถึงเจ็ดครั้งในฐานะเหล่านี้คือเมื่อเราอายุได้แปดขวบเกิดอัธยาศัยในการให้ทานว่าเราพึงให้แม้หัวใจและเนื้อเป็นต้นแก่ยาจกทั้งหลายอันนี้แผ่นดินก็ไหวครั้งแรกครั้งที่สอง เมื่อให้มงคลหัตถีแผ่นดินก็ไหว ครั้งที่สาม เมื่อให้ครั้งใหญ่อะนะสัตตะสดกมหาทานแล้วก็ถูกขับไล่ตอนนั้นก็แผ่นดินไหว ครั้งที่สี่ก็ให้บุตรครั้งที่ห้าให้ภริยา ครั้งที่หก คราวที่พระญาติเข้าไปถึงท่านตั้งหิริโอตปะในพระราชบิดามารดาอันนั้นแผ่นดินก็ไหว คราวที่มาสู่พระนคร แผ่นดินก็ไหว คราวมาสู่พระนครแล้วก็ฝนรัตนะตกนะนี่แผ่นดินไหวก็รวมเป็นเจ็ดครั้ง พระโพธิสัตว์บริจาคมหาทานตราบเท่าพระชนมายุเป็นเหตุปรากฏความอัศจรรย์มีแผ่นดินไหวเป็นต้นเจ็ดครั้งในอัตภาพเดียวเท่านั้น สวรรคตจากชาตินั้นก็ไปบังเกิดในสวรรค์ชั้นดุสิต ครั้นพระเวสสันดรมหาราชผู้เป็นกษัตริย์มีพระปัญญาพระราชทานมหาทานครั้นสวรรคตแล้วก็อุบัติในสวรรค์เนี่ยนะ พระนางอมิตตาปนาก็คือใคร นางจินจมานวิกา หญิงที่ไปกล่าวตู่พระพุทธเจ้าว่ามีท้องอ่ะนะ ในพรานเจตบุตรก็คือพระชนะอจุตะดาบทฤาษีก็คือพระสารีบุตรท้าวสกะคือพระอนุรุทธะ พระนางมัทรีก็คือพระพระมารดาของพระราหุล ชาลีกุมารคือพระราหุลกันหาชินาก็คือนางอุบลวรรณา พระชนกก็คือมหาราชคือพระเจ้าสุโธทนะ บริษัทที่เหลือก็เป็นพุทธบริษัท พระเวสสันดรก็คือพระโลกนาถพระผู้เป็นที่พึ่งของสัตว์โลก คุณานุภาพของพระมหาบุรุษในชาตินี้เนี่ยนะมีเหตุการณ์ที่อัศจรรย์หลายอย่าง นะเช่นมหาปฐพีแผ่นดินไหวเนี่ยถึงเจ็ดครั้งด้วยกัน อันนี้คุณธรรมที่เห็นเห็นเลยก็คือแผ่นดินไหวเจ็ดครั้งใช่ไหม แม้กระทั่งพิเศษอย่างอื่นอีกตอนที่พระโพธิสัตว์อยู่ในครรภ์พระชนนีแพ้ครรภ์ ก็มีพระประสงค์จะสละทรัพย์ถึงวันละหกแสนทุกๆวันอันนี้ก็ถือว่าเป็นสิ่งที่น่าอัศจรรย์มากอัธยาศัยเนี่ยเป็นนักให้ให้จริงๆเลยนะ ต่อไปเมื่อทรงให้ทานพระราชทรัพย์อยู่ทรัพย์เหล่านั้นก็ไม่ได้หมดสิ้นไป ทรัพย์ก็ไม่หมดศรัทธาก็ไม่หมดเนี่ยนะ ในขณะประสูตินั่นเองพระองค์เหยียดพระหัตถ์แล้วเปล่งวาจาว่าหม่อมฉันจะให้ทาน แม่มีอะไรบ้างจะให้ทานและ ต่อไปเมื่อพระพระองค์มีพระชนได้สี่ห้าพรรษาความที่พระองค์นี้มีพระประสงค์จะให้เครื่องประดับ ของพระองค์แก่พระแม่นมทั้งหลายที่เป็นเหตุแห่งความเป็นผู้เลิศเนี่ยนะก็ให้เครื่องประดับมีกี่ชิ้นกี่ชิ้นก็ให้เขาไปหมด เมื่ออายุแปดพรรษาก็น้อมไปเพื่อจะบริจาคชีวิตเป็นต้นเนี่ยนะ ประสงค์จะให้อวัยวะของพระองค์มีเนื้อหัวใจเป็นต้น สรุปว่าท่านผู้แสวงหาคุณอันยิ่งใหญ่เหล่านี้น่าอัศจรรย์ไม่เคยมีมาอย่างนี้ แม้เพียงจิตที่เลื่อมใสในท่านเหล่านั้นก็พ้นจากทุกข์ นะถ้าเลื่อมใสศรัทธาก็พ้นจากทุกข์สามารถเกิดในสุคติโลกสวรรค์ได้ จะป่วยกล่าวไปใหญ่ถึงการปฏิบัติตามท่านเหล่านั้นโดยธรรมสมควรแก่ธรรมถ้าปฏิบัติตามคำสอนเขาเรียกว่าถ้ายังจิตให้เลื่อมใสในพระเวสสันดรเขาก็ยังไปสู่สุคติโลกสวรรค์จะป่วยกล่าวไปใหญ่ถึงการปฏิบัติตามที่พระพุทธเจ้าสอนปฏิบัติธรรมให้สมควรแก่โสดาปฏิมรรคเป็นต้นเขาก็สามารถที่จะบรรลุธรรมพ้นจากสังสารทุกข์โดยสิ้นเชิงเพราะฉะนั้นผู้ที่ยังจิตให้เลื่อมใสก็พ้นไปจากทุกข์พันเราทั้งหลายหลายท่านฟังมาแล้วบอกว่ายังทำไม่ได้ก็ฟังไม่ได้ฟังเพื่อให้ไปบริจาคแบบนี้ก็บริจาคไม่รู้ใครจะเอาหรือเปล่าก็ไม่ทราบนะ เพราะว่าเราก็ยังจิตให้เลื่อมใสอนุโมทนากับพระโพธิสัตว์ท่านเธอเนี่ยนะแล้วก็จะได้ระลึกถึงว่าปุพพจริยาคุณคุณที่พระองค์ปฏิบัติจนได้ตรัสรู้เป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเป็นการกระทำที่ทำได้ยากเนี่ยนะเมื่อพระองค์ได้ ทำในธรรมสิ่งที่พระองค์ทำได้ยากพระองค์จึงได้ตรัสรู้ในสิ่งที่ตรัสรู้ได้ยากเมื่อตรัสรู้ในสิ่งที่ตรัสรู้ได้ยากก็เอาคำสอนเหล่านั้นมาสอนเนี่ยนะมาสอนแต่พระธรรมเหล่านั้นหลายท่านก็บอกว่ายากอีกนั่นแหละ ถ้าเรายากๆแบบนี้แสดงว่าเราอยู่กลุ่มไหน เนี่ยท้าวสักกะว่าไงนะเมื่อกี้ ท้าวสักกะบอกว่า ธรรมของสัตบุรุษเนี่ยนะทำได้ยากอาสัตบุรุษทำตามได้ยากถ้าเราบอกทุกอย่างยากไปหมดเลยนะรู้แล้วว่าเราเป็นใคร ใช่ไหมประกาศฐานะที่เป็นจริงของตัวเองไปหมดแล้วเพราะฉะนั้นยังจิตให้เลื่อมใสเธออะไรที่เป็นข้อปฏิบัติที่เป็นพระธรรมคำสอนน้อมใจเพื่อจะปฏิบัติตามตามเท่าไหร่ก็ตามสติกรรมกำลังถ้าหากว่า อันนะกุศลลดลงทำไงดี ถ้าศรัทธาของเราในพระพุทธเจ้าลดลง แสดงว่าเราก็น่าเป็นคนที่น่าสงสารมากนะนะ พระองค์บำเพ็ญบารมีกว่าจะได้เป็นพระพุทธเจ้าขนาดศรัทธาของเราก็ยังไม่เป็นที่ตั้งแห่งปีติและปราโมทย์นี่ตั้งใจว่าเมื่อไหร่นะได้ยินคำว่าพระพุทธเจ้าก็ปีติเลยทุกครั้งไปเนี่ยนะเมื่อไหร่จะทำได้อย่างนั้นเนี่ยนะ พอได้ยินอรหังปั๊บปีติตื่นขึ้นมาเลยอย่างเงี้ยนะเมื่อไหร่จะเป็นอย่างนี้สักทีหนึ่งเนาะอรหังง่วงซึมทุกครั้งไปถ้าอย่างนี้ก็เกิดอะไรขึ้น เนี่ยนะ มันก็เมื่อใดนะสัมมาสัมพุทโธก็ปีติและปราโมทย์ได้ยินคำว่าพระพุทธเจ้าก็ปีติและปราโมทย์ปีติและปราโมทย์เหล่านี้นี่แหละเป็นเหตุให้พ้นจากความทุกข์ด้วยบุญกุศลที่เราได้ตั้งใจฟังศึกษาจริยาปิฎกเหล่านี้บุญกุศลคุณงามความดีเหล่านี้จงเป็นไปเพื่อตรัสรู้ธรรมตามพระพุทธเจ้าทุกคนทุกท่านก็ขออนุโมทนา